สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่ของน้องหญิงสุขคน สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุขคนครับพี่น้อง พบพ้อกับ FC พลังเงียบเพื่อเราครับ วันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 ครับเมื่อขึ้นไปนี่ครับพี่น้อง น้องหญิงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่ทางขอนแก่นครับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องคนอาญะคือเก่าครับ เต็มทุกสนามครับ บ่ผิดหวังเลยเมื่อคืนนี้คนหลายดีพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ สอน FC ครับ เราช่วงคอนเสิร์ตของน้องหญิงครับพี่น้องบอสโจครับได้ไปนั่งเมืองลูกสาว นั่งจอบเมืองลูกสาวอยู่ทางล่างครับพี่น้องแค่เงินนำ แล้วก็ได้ขึ้นไป เทิงเวทีกับน้องหญิงว่าผมว่าม่วนนี่ครับ คลิปนี้ผมว่า ม่วนเลยเหรอครับโอเคเลยบอสโจกับน้องหญิงครับ เป็นคู่ดูโอเลยพี่น้องเข้าขากันเล่นโอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโยนมุกกันเล่น นี่นะครับ เฮ็ดให้ FC ได้ตื่นเต้นนะพี่น้องผมว่า แบบม่วนเลยครับเมื่อคืนนี้ คลิปเมื่อคืนนี้บอสโจกับน้องหญิงเนี่ย สุดยอดเลยครับ ถือว่าบอสโจกับน้องหญิงนี่ ขาดผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับคันบอสโจได้ขึ้นเวทีกับน้องหญิงนี่ผมว่ามันม่วนนี่ครับพี่น้องเนาะ น้องหญิงไปคู่กับผู้อื่นก็บ่คือเด้บอสโจไปเล่นกับผู้อื่นก็บ่คือครับต้องบอสโจน้องหญิงเท่านั้นครับ ผมว่า รู้ใจกันครับพี่น้องงานใดงานนั้นครับคันบอสโจกับน้องหญิงได้ ขึ้นเวทีนำกันนี่ม่วนโลดครับพี่น้องคือเมื่อคืนนี่โอ้ยอดไลค์ยอด นั่นก็หลายเลยครับเมื่อคืนนี้ คลิปของน้องหญิงเมื่อคืนนี้เนาะม่วนครับผมว่าม่วนเลยล่ะเมื่อคืนนี้น้องหญิงก็หาวครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ เสียงมาเต็มหาวแล้วก็ร้องม่วนทุกเพลงเลยครับเมื่อคืนนี้เสียงบ่ตกเลยทุกเพลงเลย ตั้งแต่เพลงแรกจนฮอดชีวิตเมื่อเช้าพี่น้องเสียงบ่ตกเลยแล้วก็ FC หน้าเวทีครับพี่น้องเป็นไงพี่น้อง แปลกบ่พี่น้องบ่เต้นนี่ครับ ถึงมนต์สะกดแล้วครับพี่น้องหน้าเวที จ้องอย่างเดียวเลยจ้องน้องอิงอย่างเดียวเลยบ่เต้นเลยครับลืมเต้นครับพี่น้อง อยากสิเก็บโมเมนต์ความน่ารักของน้องอิงไว้เห็นบ่ FC หน้าเวทีนี่ยืนยิ้มอย่างเดียวครับพี่น้องบ่เต้นเลยครับพ่อๆแม่ FC ของน้องอิง แล้วก็น้องอิงพัฒนาการเว้าการจาเห็นบ่พี่น้อง การ entertain หน้าเวทีเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ช่วงที่พักเบรกระหว่างเพลง ช่วงที่พักระหว่างเพลง ยายแหลมเห็นบ่ร้องเพลงยายแหลมแล้วน้องอิงก็สิเว้าทักทายกับ FC พ่อๆแม่เห็นบ่มีลูกล้อลูกชนมีลูกเล่นคำเว้าจักมาแต่ใดนำบ่ทันน่ะพี่น้องพอหยุดว่า แต่ละมื้อนี่ นี่แหละเพิ่นพัฒนาในเรื่องการเว้าขึ้นมาอีกครับพี่น้องประสบการณ์เนาะ จั่งสิเก่งขึ้นไปหน้าผมว่า มื้อนี้
โอ้ย
อำเภอธวัชบุรีมื้อนี้ ลงมาที่ร้อยเอ็ดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
อำเภอตะวันบ่
แม่นอำเภอธวัชจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อน่าจะอุดรบ่มื้อมื้อเลย มื้อนี้ก็ยิด Let's go Let's go ภาคกลางแล้วบัดนี้ชลบุรีแล้วบัดนี้
บ่มานนทบุรีบ่
ชลบุรี3มื้อเลย เอ้ยมีมื้อหนึ่งตลาดกินซ่ารังสิตอยู่ ชลบุรี2มื้อมั้งแล้วก็ตลาดกินซ่ารังสิต ต้นเดือนนี่แหละ พอดีวันหยุดพอดีเลยหยุดต่อเนื่องเลยครับเสาร์อาทิตย์จันทร์พี่น้อง โอ้ยคนทั่วไปก็จะหยุดมาแล้วเสาร์อาทิตย์จันทร์นี่พอดีเลยโอ้อาญะทุกเวทีแน่นอนนะครับผมว่าขึ้นมารอบนี้ทั่วรอบนี้ ทั่วชลบุรีกทมรอบนี้ครับ อาญะคือเก่าครับพี่น้อง หวยออกพอดีบัดนี้ถือเลขถือหวยกันบัดนี้โอ้ยสุดยอด แล้วก็ห้องแถวทั้งหลังบ้านน้องอิงครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้รื้อเรียบร้อยแล้วสองหลังครับแมคโคร รถแมคโครใหญ่ก็ไปรื้อเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ แค่ไอ้ แมคโครไปขยับหน่อยเดียวก็บึ้มลงหมดเลยแม่ผมว่าแม่โอ้ยโครงสร้างบ่แข็งแรงไอ้เหี้ยนี่ครับรื้อออกเป็นไปได้อยากให้รื้อทั้งสามหลังหมดแล้วพี่น้อง สามห้องหมดแล้ว เบิ่งแล้ว บ่เป็นตาแข็งแรงครับ โครงสร้างบ่เป็นตาแข็งแรงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ารื้อสองหลังก็ ถือว่าได้วิวหลักล้าน ได้วิวหลักพันล้านกลับขึ้นมาแล้วครับเมืองตรงกับของน้องอิงครับพี่น้อง รื้อเรียบร้อยขนไปถิ่มเรียบร้อยเลยบัดนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านสุดยอดดีครับ จรวดอีหลีทีมนี่ยอมรับเลยครับนี่ครับ FC ทั่วประเทศทั่วโลก จับตาเมืองอยู่ทุกวินาทีครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับนี่ยังเป็นสิ่งที่บ่ชอบมาพากลครับ FC จ้องอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ แต่ว่าผมว่าเฮ็ดงานเร็วครับศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้รื้อแป๊บเดียวเนาะโอ้ยแมคโครไป รถแมคโครไปเตาะหน่อยเดียวแล้วพังบึ้มลงหมดเลยโครงสร้างบ่เป็นตาแข็งแรงให้ บ่ผ่านครับบ่ผ่านผมว่ารื้อดีที่สุดเลยครับเฮ็ดใหม่ครับ ยอมเสียไปบ่เป็นหยังครับ หาเอาใหม่ครับพี่น้อง งั้นบ่ครับ เฮ็ดให้มันแข็งแรง มั่นคงคนไปพักก็ สบายใจแล้วพี่น้องเนาะ เวลาลมเวลาหยังมาเพราะว่าบ้านน้องอิงนี่สิอยู่กลางทุ่งนาเลยเวลาลมนี่โอ้ยลมแรงเลยพี่น้อง เอาบ่อยู่ดอกครับผมว่า
ปลูกต้นไม้
คือบ้านบอสโจเห็นบ่
เพราะว่าปลูกต้นไม้
ที่สร้างใหม่นั่นน่ะ
ปลูกต้นไม้หลาย
ผมว่าหันปล่อยให้สร้างเสร็จเรียบร้อย บ่เหลือครับลมมาเนี่ยผมว่าเอาหิวไปหมดเลยครับเมืองแล้วพี่น้องบ่ผ่านครับโครงสร้างอิหยังบ่ผ่าน ผมว่าลมเอาไปกินหมดแล้วครับผมว่าดีแล้วครับรื้อลงแล้วครับพี่น้องเฮ็ดใหม่ให้มันมั่นคงแข็งแรง วันนี้มี FC พ่อแม่ไปพักไปหยังก็อุ่นใจครับ
เราที่ช่วยเนี่ย
อุ่นใจบัดนี้มันแข็งแรงนะพี่น้องเนาะเสียใจครับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง มาตรฐานครับมีแบบมีแผน สุดยอดครับเฮาก็เป็นสนับสนุนคลิปเพิ่นครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องเมืองคลิปเพิ่นบ่ข้ามโฆษณาครับ เพิ่นว่าจะข้ามโฆษณาเพิ่นเป็นกำลังใจเพิ่นเพิ่นว่า พวกเฮาก็ไป เป็นกำลังใจเพิ่นเลยครับคลิปศรีสะเกษสร้างบ้านผมก็เบิ่งทุกคลิปคือกันนะครับช่วงนี้ ช่วงที่ว่าเพิ่นมารับงานใน งานแก้ครับงานแก้ผมก็เบิ่งให้เพิ่นทุกคลิปเลยครับบ่ข้ามโฆษณาให้เพิ่นครับพี่น้องแต่บ่ค่อยได้คอมเมนต์หรอกครับอ่านอยู่ครับคอมเมนต์แต่บ่ได้คอมเมนต์ไปครับ จอบอยู่ครับจอบคลิปเพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานนี่ มันก็บ่ได้กำไรหลายดอกครับนี่คือว่าเฮ็ดให้ลูกให้หลานเนาะ พ่อสร้างนี่ก็ส่ำเป็นพ่อฮักของน้องอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าทำงานแลกวิวเอา ได้ค่าวิวนำ YouTube Facebook เด้อเพิ่นว่าเอ้าเฮาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่น สู้ๆครับ เฮ็ดออกมาให้สวยงามที่สุดครับศรีสะเกษสร้างบ้านอย่าให้ FC ผิดหวังครับพี่น้อง เอามาตรฐานไปเลยครับ จั่งใดก็ของลูกของหลานเนาะบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเรือนห่างกันบ่ถึงกิโล ศรีสะเกษสร้างบ้านครับบ้านน้องอิงอะเรือนน้องอิงอะ
มันก็เบื่อแต่ที่แหลก
ก็บ่เป็นหยังครับถือว่าผิดพลาดไปก็เริ่มต้นใหม่ได้พี่น้องบ่ทันสายครับบ่ทันเพราะว่าบ่ทันได้แล้วนะพี่น้องนี่แค่ เฮ็ดไปแค่บ่กี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้วครับคิดถูกแล้วล่ะครับ รื้อลงแล้วครับดีแล้วครับพี่น้องเหลือไว้ห้องหนึ่งก็ บ่เป็นหยังครับศรีสะเกษสร้างบ้านมันก็สิปรับปรุงสร้างต่อไปทาง ต้นบักม่วงบ่นี่ บัดนี้วิวหลักพันล้านกลับขึ้นมาแล้วครับบัดนี้โล่งไปหมดเลยห้องน้องอิงบัดนี้ วิวกลับมาแล้วช่วงเขาเขียวๆงามๆขึ้นมานี่ครับห้องน้องอิงตรงห้องน้องอิงนี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องวิวหลักพันล้าน ที่ได้สวยๆบ่มีหยังมาบังทัศนียภาพบดบังทัศนียภาพ ตรงนั้นก็เฮ็ดเป็นสวนหย่อมก็ได้ปลูกต้นไม้ก็ได้งามๆพี่น้องเนาะ FC ก็แนะนำเข้าไปแล้วครับพี่น้องแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านเพิ่นแหละครับเฮาก็เป็นหูเป็นตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันไหนที่มันบ่เป็นบ่ชอบมาพากลเฮาก็สามารถคอมเมนต์เข้าไปได้จังซั่นแหละครับพี่น้องเห็นบ่ บ่มีหยังมันเล็ดลอดสายตาของ FC น้องยิงไปได้ดอกครับ ในโจกโลกฟ้านี่ ส่ำคักกว่าดาวเทียมพู้นแหล้ว FC น้องอิงนี่ เห็นหมดแล้วอิหยังก็ได้ <laughs> คักกว่าดาวเทียมพู้นแหล้ว FC น้องอิงนี่คักกว่า GPS พู้นแหล้วพี่น้อง อิหยังบ่ชอบมาพากลใน FC นี่ เห็นหมดแล้วครับท้วงหมดแล้วครับเนาะโอ้ย FC น้องอิงบ่ธรรมดาเด้ครับแต่ละคนครับ มีแต่ระดับทั้งนั้นเด้ครับ โอ้ยระดับวิศวะนี่ก็บ่น้อยเด้ FC น้องอิงนี่ มีแต่ระดับเจ้าระดับนายก็บ่น้อยครับ มีทุกระดับครับ FC น้องอิงนี่พี่น้อง อิหยังที่บ่ชอบมาพากลเพิ่นก็เม้นเข้าไปในช่องนั่นแหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้ามาจากับ FC ส่ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อๆแม่ FC ของน้องหญิงสู่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยร่ำร่ำรวยร่ำร่ำรวยๆถูกหวยถูกเบอร์รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนเด้อสาธุสวัสดีครับ